ได้ความมั่นคงมรดกกลับมาด้วยดีไหมครับนะฮะแล้วถ้าเกิดผมซักผ้าบีอย่างเดียวทุกท่านครับผมก็ไม่ทำ ผมไปดู X1 เป็นไงครับปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเส้นปวดเอ็นปวดกระดูกแก้ปวดทุกอย่างยกเว้นปวดขี้เท่านั้นเองนะฮะสามารถช่วยได้1 เดือนราคาแค่950 บาทบริษัทรับประกัน7 วันไม่ดีคืนเงินด้วย คนปวดเยอะไหมครับเยอะผมบอกแบบนี้ผมรวยแน่นอน และผมโดนอีกตัวหนึ่งท้องใหญ่ท้องโตยุบได้ภายในวันเดียวอย่าลืมว่าตอนนี้ผมอายุ60 ปีทุกท่านครับระบบเผาผลาญแย่ไหมฮะก่อนจะทำ Best Power ท้องออกป่องเลยครับซึ่งผมเองก็เริ่มมีปัญหาระบบขับถ่ายเพราะอายุเราเยอะมันเบ่งไม่ค่อยออกหรือออกมันกระปอดกะแป๊ดส่วนที่เหลือก็กองอือเลืองอยู่ในท้อง เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่นานคือขี้ตกในใช่ไหมครับพอมันตกในนานๆเป็นไงครับขึ้นหน้าขึ้นตัวสุขภาพกลับมาเยอะแยะ แต่ถ้าวันนี้เราสามารถล้างออกได้ภายใน7 วันไม่ดีบริษัทคืนเงินให้เราเอาไหมฮะทุกท่านครับชาเขียวซองละ15 บาท อย่าเชื่อผมกินคืนนี้พรุ่งนี้มันจะไปขูดไปงัดมันจะไปเอาของเน่าออกจากร่างกายของพวกเราเพราะฉะนั้นพอผมเห็นกับตาผมบอก ผ่านงานมา101 7ย่านน้ำไม่มีบริษัทไหนคุณภาพดีเท่านี้ไม่